เฮอร์เลอร์โพชมัสด่านนี้จะเป็นด่านที่เจอตัวใหญ่เว้ยอู้เจ้าซอมบี้เดี๋ยวก่อนฉันจะพาแกขึ้นสวรรค์
เอ้ยไม่เอาอ่ะกูอยู่ในนรกดีๆ
แล้วก็ปล่อยเจ๊ไปเจ๊ถึกๆหนึ่งตัวคิดว่าไม่น่าจะแพ้โอ้โหโหโหเฮปโป ฉันเคยเฮปโปยักษ์ ฉันจะ
เออไอฮิปโปมึงพูดให้ชัดๆก่อน
เออไม่ได้ ฉันบอก <laughs> กูเหนื่อยวะไลโอไปดิเฮ้ยคาสลี่ยังได้อ่ะขนาดเป็นฮิปโปตัวยักษ์นะเนี่ยยังเจอคาสลี่ผมผลักกระเด็นแล้วคาสลี่ตายไปเรียบร้อยตอนนี้เป่าตรงเลเวลหนึ่งบอกเลยว่าอาจจะมีแตกได้ต้องทำไงล่ะทีนี้เออเดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆถนอมตังไว้ก่อนเพื่อที่จะเอาซากุระไม่งั้นผมตายแน่นอนโอ้โหยังเถื่อนจัดเซตไปไม่เหมาะสมด้วยล่ะน้องน้ำแข็งเนี่ยชนะตัวใหญ่แล้วก็เอเลี่ยนด้วยบอกเลยฮิปโปโดนไปจุกๆน้องน้ำแข็งชนะซอมบี้อีกระเบิดมาเซ่ออกมาเลยบลาใครเรียกกู
เอ้มนุษย์มันเรียกอะไม่เกี่ยวกับเรา
เฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์มาต่อยกันเฮ้ยถ้าเกิดว่าแกอยากจะสู้กับฉันนะเจ้าฮิปโปยักษ์ แกจะต้องเอาชนะลูกน้องฉันให้ได้ก่อน
นุชกูไม่ใช่ลูกน้องมึง
เจอตัวสีขาวนี่มันคืออูฐขาวผมต้องเอาเทพเกามาตัวหนึ่งพลาดแล้วโอ้ my god เจ้าหญิงตายไปแล้วด้วยน้องน้ำอย่าให้มันเลียบ้านได้นะ
เอ้ยได้เลยนุชเดี๋ยวเราจะปกป้องบ้านเองเจ้าฮิปโปอย่าเลียบ้านกู
เฮ้ยขอเลียนิดเดียว ขออีกทีนึงนะ แม่งเอ้ยอูฐอูฐขาวแล้วก็ตอนนี้จะมีโมฮอคแล้วก็แมวยางลบเนี่ยเป็นตัวรับ damage แล้วก็จะปล่อยราเมงไปรับ damage บ้างประปราย ปล่อยน้องน้ำมา โอเคเทพเกาอย่าไปใกล้เกินโอ้โหยากอะลิ้นฮิปโปแม่งไกล เอ้ยเทพเกาผมได้โจมตีอูฐบ้างเปล่าวะเนี่ย เออถ้าอย่างนี้อาจจะต้องเอาไซเบอร์แคทมาโอ้โหแล้วเทพเกาตายเฮ้ยเจ้ามนุษย์แกสู้ข้าไม่ได้หรอกข้าจะปกป้องอูฐขาวเอง คือเทพเกาเนี่ยมาล้วงอูฐขาวไม่ได้เว้ยเอ้ย ไอ้เจ้ามนุษย์แกสู้ฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันน่ะตัดแต่งพันธุกรรมมาแล้วทำให้ลิ้นฉันเนี่ยยาวมากเลียทีนึงบอกเลยว่าชุ่มเชิญทับหน้าผมเนี่ยเหมือนว่าจะแตกพ่ายเร็วมากต้องรีบเคลียร์อูฐให้ไวที่สุดอย่าให้ไซเบอร์แคทแตกคาสลี่อย่าให้มันเลีย ถอยกลับมาคาสลี่น้องน้ำแข็งไปเร็วไปช่วยคาสลี่เร็วนั่นแหละผลักกระเด็นกลับไปอย่างนั้นแหละสามารถเคลียร์อูฐไปได้โว้ย โอ้อูฐเพื่อนรักไม่น่ารีบตายเลยเพื่อนอีกนิดเดียวก็จะได้เลียเจ้าหญิงแล้วเนี่ยเออเจ้าหญิงโดนเลียไปแล้วหนึ่งดอก โอเคไซเบอร์แคทอย่าโดนเลียนะไซเบอร์แคทตัวที่สองมาแล้วไซเบอร์แคทจ๋าช่วยกันจ่าย damage เร็วๆเจ้าหญิงยิงมันกลับไป เจ้าหญิงแล้วโอ้โหฮิปโปแม่งเถื่อนจริง นีโอกลับไปทุกตัวแม่งติด cooldown หมดเลยโอ้บ้านผมอืมอุ้ยหลายรอบแล้วอะผมลืมไปได้ยังไง ไม่ไงแมวลอยแพ โอ้โหชนะแล้วเนี่ยถ้าแบบเนี้ยหัวใจหลักของทีมตบเอเลี่ยนเลยได้ตัวแรกมาแล้วนั่นก็คือเชะแล้วก็ไซเบอร์แคทมารอบนี้ไม่น่าจะแพ้โอ้ยเจ้ามนุษย์แกไม่มีทางชนะหรอกหัวหน้าเอเลี่ยนของพวกฉันน่ะเถื่อนจะตายลิ้นเขายังใหญ่เลียทีอาเฮือปั๊บปั๊บปั๊บพยายามปล่อยตัวแทงไปสองตัวปึ๊บแล้วก็คาสลี่มาจะได้แบบผลักกระเด็นแบบหลากหลาย แมวลอยแพมา นั่นแหละดีมาก slow มันมันคือเอเลี่ยนตัวใหญ่เท่านั้นแหละปึ๊บแล้วก็แมวลอยแพมานีโอกลับไปอีกรอบหนึ่งผลักกระเด็นกลับไปดีพวกมึงอะ ไซเบอร์แคทผมยังไม่ตายเว้ย ไม่ปล่อยแล้วลาเมงแล้วก็ปล่อยแมวลอยแพไปไปหยุดเวลามันได้หยุดหรือเปล่าวะได้หยุดหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ฮิปโปตัวใหญ่เนี่ยโดนผลักกระเด็นโดนคาสลี่ตอนจนมุมแล้วก็โดนหยุดเวลาด้วยแมวลอยแพแม่งเอ้ยกูแตกตั้งหลายรอบพอลืมหัวใจหลักของทีมเอเลี่ยนเรียบร้อยโอ้โห ตายหลายรอบมากเพราะว่าลืมใส่แมวลอยแพมาไงแมวลอยแพเนี่ยให้ tier S เลยอ่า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 คาสลี่ก่อนเลยแล้วกันเฮปโปเราเจอกันอีกแล้วนะ โอ้ยทำไมมันแบบแห้งแล้งจังวะเนี่ยฉันรู้สึกว่าลิ้นฉันเนี่ยมันไม่ชุ่มชื่นเลย ไซเบอร์แคทไซเบอร์แคท เพราะว่ามีอูฐขาวอยู่เดี๋ยวผมแตกโอเคไซเบอร์แคทมาแล้วไซเบอร์แคทเนี่ยเป็นตัวที่แบบไม่ได้ตีแรงเลยนะเว้ยเป็นตัวที่ตีเบามากแต่ว่าก็เป็นตัวที่ตีไกลแล้วก็สามารถเคลียร์สีขาวได้เออคือถ้าเกิดว่าตีไกลแล้วแรงอีกเนี่ยมันก็จะโกงไปแล้วทำไมผมจะแตกอีกวะโอ้ยผมปล่อยแมวลอยแพน้อยไปเหรอโอ้โหแล้วไซเบอร์แคทแตกไปเรียบร้อยจบ บ้านแกไม่อร่อยเลยว่ะเนิร์ดชิลแคทจะมี talent knockback ต้านอ่อนแอ defense buff attack buff ราคา เอาราคาให้ถูกลงจากราคาที่ประมาณพันกว่าบาทเหลือราคาเจ็ดร้อยห้าสิบเฮ้ยยังได้พยายามปล่อยแมวลอยแพไปก่อนแล้วก็ปล่อยน้องน้ำมาแคนแคนมาชิลแคทมา เดี๋ยวนะน้องน้ำแข็งโอเคเรียบร้อยปล่อยลาเมงไปแคนแคนไปแคนแคน damage หนักเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวตังจะหมดตอนนี้ต้องพยายามเน้นที่แมวลอยแพก่อนเว้ยเพื่อที่จะได้หยุดการเคลื่อนไหวของฮิปโปเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไซเบอร์แคทผมแตกเว้ยเอ้าแล้วทับหน้าผมแตกไปหมดแล้วนี่หว่า โอ้โหคาสลี่มาแล้วก็แมวลอยแพไปชิลแคทไปแคนแคนไปปั๊บปั๊บปล่อยทุกตัวแล้วคาสลี่ก็ตายไปแม่งเอ้ยโอ้ยมีอูฐขาวไง โอ้ยบ้านกู ทับหน้าเนี่ยให้มันแตกไปเลยโอเคใกล้ๆประมาณนี้แล้วก็แมวลอยแพไป ไซเบอร์แคทมา น้องน้ำมาเจมาลอยแพไปเออให้มันอยู่ประมาณกลางแบบนี้แหละ แมวผมมันจะได้แบบเติมทับหน้าได้ไวเว้ยลาเมงปะแล้วก็ลอยแพไปน้องน้ำแข็งไว้ก่อนเพราะว่าจะเอาคาสลี่มาผลักกระเด็นถ้าไม่ผลักกระเด็นตอนนี้เดี๋ยวฮิปโปแม่งถึงบ้าน แมวลอยแพปะระยะทางในเกมนี้ก็มีผลนะเว้ยคือถ้าเกิดว่าแมวทีมผมเนี่ยไปเติมทีมไม่ทันนะแพ้นะเว้ยโดนเก็บหมดอะ เนี่ยเรียบร้อยเลยพอแบบให้มันอยู่ประมาณกลาง map อะแมวผมก็สามารถเติมทีมได้ไวเว้ย เดินไปหยุดเวลามันได้รัวๆเกมนี้มันคือศาสตร์และศิลป์ในการคิดคำนวณระยะทางการปล่อยแมวความสามารถแมวทุกสิ่งทุกอย่างมีผลหมดเลย เรียบร้อยต้องล่อศัตรูมาตบหน้าบ้านผมอะ ไม่งั้นแพ้เฮ้ยแล้วได้ห้าพันเปิดมาด้วยหมาซอมบี้เหมือนเดิมแล้วก็ตามด้วยคู่รักของเขาฮิปโปเทวดาพยายามจะเอาแคนแคนไปฟาร์มตังเหมือนเดิมเฮ้ยไอ้เจ้ามนุษย์แผนเดิมใช้ไม่ได้ผลหรอกนะอ่ะโอเคเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรละปล่อยทับหน้าแตกมาเฮ้ยทำมีซอมบี้หลุดเว้ยโอเคฮิปโปมาละเอ่อตัวแรกเป็นเจ ตัวที่สองเป็นน้องน้ำ แล้วก็ปล่อยแมวลอยแพไป นีโอไปก่อน มีเสียวอยู่นะเนี่ยเล่นแถวหน้าบ้านเนี่ย โอเค แล้วก็คาสลี่มาเพื่อที่จะผลักกระเด็นศัตรูแล้วเจ๊ผมตายคือ damage มันแรงขึ้นน่ะไซเบอร์แคทยังไม่ตายเว้ย ปล่อยแมวลอยแพไป แล้วก็ น้องน้ำแข็งมาสามารถเคลียร์อูฐขาวได้แล้วเว้ยตัวต่อมาที่ผมอยากจะปล่อยเลยก็คือน้องน้ำเพื่อที่จะมาผลักกระเด็นฮิปโป แล้วก็ปล่อยแมวลอยแพไปโอ้ยเจ้ามนุษย์เล่นแต่ step เดิมขี้โกงว่ะแผนเดิมของฉันเนี่ยโหดที่สุดแล้วเจ slow น้องน้ำผลักกระเด็นแคนแคนจ่าย damage เรียบร้อยพอจับจุดได้ก็ชนะเว้ยได้ ห้าพัน อีกแล้ว ได้ห้าแสนว้าวนึกว่าจะได้ก้อนอิฐเลเวลที่สี่ ยี่สิบด่านแม่งแล้วศัตรูเจอแต่แบบเดิมเจ๊ตัวแรกแล้วก็ไซเบอร์แคทตัวที่สองแมวลอยแพมาแล้วก็ตามด้วยคาสลี่ปั๊บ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 ฮัลโหลฮัลโหลไปราเมงไปแคนแคนไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย damage หนักจริงเฮ้ยตายหมดเลยทั้งคาสลี่ทั้งเจ๊ ไปไม่ไหวแล้วตายหมดเลยทั้งคาร์ลี่ทั้งเจ๊ถ้ารอบนี้ไม่ไหวก็จะยอมแพ้ละทับหน้าผมกำลังจะแตกเออคาร์ลี่อย่างนั้นสิผลักกระเด็นกลับไปเอ้ยไซเบอร์แคทอย่าตายนะไซเบอร์แคทสู้ๆโอ้โหแล้วคาร์ลี่ตายไปแล้วพอคาร์ลี่ตายก็ไม่มีตัวผลักกระเด็น แล้วไซเบอร์แคทผมก็แตกโอเคแพ้สู้ไม่ได้แล้วโคตรเถื่อนอะ ตัวที่ตบตัวใหญ่ได้ก็มีอยู่แค่เนี้ยดิปปี้ดิมมิ่งจะเจอตัวอะไรกันนะ สีแดง แค่นี้เหรอ น่าจะเจอสีแดงแล้วก็สีขาวโอ้โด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 ไอ้เจ้าน้องแมวอย่าบุกลุกสวรรค์นะ อาเฮือโดนหยุดเวลาโคตรเถื่อนไปเลยว่ะมันต้องอย่างนี้สิแมวแอปเปิลหยุดเวลามันเลือๆหมูป่าเลือดเยอะมาก ขนาดแคนแคนแบบตบหนักนะเนี่ย เป่าตุงไปหนึ่งดอกเป่าตุงอีกหนึ่งดอกแล้วนั่นมันตัวบ้าอะไรตัวสีดำเหรอเอ่อ เดี๋ยวนะ ปล่อย เอ็ม เค ที ไปก่อนโอ้โหแล้วมันยิงลม โคตรไกล อือหืออือหือแตกหมด เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะเหนื่อยขี้เกียจเล่น <laughs> ส่วนไอ้ตัวนี้ชื่อว่าบาคูเป็นตัวสีดำสำหรับไอ้เจ้าบาคูเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้แมวระเบิดหยุดเวลามันเอาจริงแมวไข่ไม่จำเป็นเลยถ้าได้หยุดเวลามันก็น่าจะโอเค หัวใจหลักน่าจะเป็นตัวระเบิดแล้วก็แมวแอปเปิล จะไหวหรือเปล่าวะปล่อยบอมเบอร์แคทไปรัวๆบอมเบอร์แคทไปแอปเปิลไปแคนแคนจำเป็นหรือเปล่าวะแคนแคนจำเป็นอยู่เพราะว่าแคนแคนจะต้องเอามาจ่าย damage สีแดง เฮ้ยไหวอยู่นะเนี่ย ได้แหละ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  แล้วก็ปล่อยเจ๊มา แต่ว่าบ้านผมเนี่ยดิโดนมันเป่าลมอ่ะหยุดเวลามันหน่อยสิฮัลโหลไม่ได้หยุดเวลามันเลย ตายก่อนเอาเอาเข้าไปอะไรวะเนี่ย Immortal มาซามูเนะเนี่ยตัวนี้ชนะทั้งสีแดงแล้วก็สีดำเว้ยมันจะได้แบบไปตบบอสหน้าป้อมเว้ยเพราะว่าด่านนี้มันก็ไม่ได้ไกลมากแต่ว่ามาซามูเนะยังไม่ตายเว้ย เออผลักกระเด็นมันกลับไปอย่างนั้นแหละหรือว่าไอ้ตอนนี้โดน knockback แล้วมันจะเป่าลมวะ ก็ไม่นี่ อาจจะแบบเป็นระยะหรือเปล่า ถ้าระยะใกล้มากๆก็อาจจะแบบเป่าลมโอ้ยยูกิมูระผมไปเร็ว ไปเร็ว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 แคนแคนมา นีโอกลับไปก่อนทำไมบอมเบอร์แคทไม่ได้หยุดเวลาเลยวะนั่นแหละหยุดเวลามันอย่างนั้นแหละใช่ใช่ใช่หยุดเวลามันเข้าไปเออเรียบร้อย โอ้โห นึกว่าจะแพ้แล้วเชียวเพราะผมคิดอยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยหัวใจหลักก็ต้องเป็นบอมเบอร์แคทแล้วก็แมวแอปเปิลเรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้แมวมาหรือเปล่าไม่ได้แมวมาซะด้วยเนี่ยทุกคนทำแค่เนี้ยแล้วก็รอตังเนี่ยมันเด้งขึ้นไปเรื่อยๆเว้ย ใช้แค่แอปเปิลก็พอเป่าตุงเลเวลเจ็ดแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามันอยู่ประมาณครึ่ง map เนี่ยป้อมผมโดนตีนะเว้ย ดังนั้นจะต้องแบบรีบดันมันกลับบ้านไป yes ปลดล็อกแมวเรียบร้อยมีด่านใหม่มาให้ เอ็กซ์ พี หนึ่งล้านซึ่งมีทั้งหมดสองด่านแล้วก็ด่านต่อไปเนี่ยผมว่าเป็นตัวปลุกพลังเอาไว้ก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วเหนื่อยซามูไรพ่อลูกอ่อนนะเอฟเฟกต์โคตรเยอะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม